สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้ฟังเนาะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่มีการประกาศผลรอบ 2 ไปแล้วเนาะก็รอต่อมาอีกประมาณเกือบเกือบเดือนนะคะ ก็จะมีการประกาศผลรอบ final เนาะรอบที่ 3 นะคะ พอประกาศผลรอบนี้เสร็จเนาะก็ถือว่าโอเคได้ทุนแล้วแหละนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องรออีเมลเนาะจากทาง NIIED แล้วก็ทางมหาลัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องมีเอกสารบางตัวนะคะ ที่จะต้องใช้ในการยื่นวีซ่าเนาะก็รอทางฝั่งเกาหลีเขาส่งมาให้นะคะ ระหว่างนี้เราก็เริ่มเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องรอไปก่อนได้เลยนะคะ พอวันหลังจากวันที่ประกาศผลรอบ2เนาะเราก็ได้รับอีเมลจากทางซอกังนะคะ ทางมหาลัยเนาะมาชี้แจงในเรื่องของตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็พวกที่พักอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีการ ส่งเหมือนเป็น ใบสมัครเรียนของทางซอกังแยกต่างหากอีกนิดนึงเนาะเหมือนแบบให้เราแบบกรอกข้อมูล ให้กับทางซอกังเฉยๆนะคะ แต่ละมหาลัยน่าจะไม่เหมือนกันเนาะนะคะ แล้วก็มีการเหมือนขอพวกพาสปอร์ตเพิ่มแล้วก็รูปภาพเราเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่งให้เขากลับไปเนาะแล้วก็ปีนี้นะคะซอกังให้เราเนี่ยจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเองนะคะ คือเหมือนกับว่าให้เราออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะจ่ายคืนให้ทีหลังหลังจากที่เราไปที่เกาหลีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการแจ้งในเรื่องของหอพักเนาะมีการบอกว่าโอเคหอพักเนี่ยเขามีให้ลงทะเบียนได้ถึงวันไหนนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปอยู่ได้วันไหนนู่นนู่นนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนะคะเราไม่ได้จะไปอยู่ที่ หอในเนาะเราจะไปอยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาเองทีหลัง เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้สมัครเราก็จะไม่ได้ลงทะเบียนหอในไปนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้เนาะเราก็รอ เอกสารจากทางมหาลัยอยู่นะคะ คือเราได้เอกสารจากทาง NIIED แล้วแหละเนาะได้ประมาณวันสองวันที่แล้วนะคะ ก็จะเหลือตอนนี้ก็จะเหลือแค่เอกสารจากทางมหาลัยอย่างเดียวเท่านั้นเนาะน่าจะส่งให้ภายในพรุ่งนี้แหละนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะส่งให้วันที่ 14 นะคะ ส่วนเอกสารอื่นๆเนาะเราก็ เตรียมไว้แล้วนะคะ สิ่งที่จะต้องใช้เนาะก็คือสามารถเข้าไปดูในเว็บของสถานทูตได้เลยเนาะวันนี้เราก็เพิ่งไปตรวจสุขภาพมานะคะ ในโรงพยาบาลที่ทางสถานทูตกำหนดเนาะแล้วก็ ไปขอใบคัดประวัติหนังสือเดินทางที่กงสุลแจ้งวัฒนะมานะคะ เดี๋ยวประมาณสัปดาห์หน้าเราน่าจะได้เอกสารทุกอย่างครบนะคะ ก็จะเอาขึ้นไปยื่นวีซ่าไว้เลยเนาะ ระยะเวลาในการยื่นวีซ่าก็ประมาณ 2 สัปดาห์นะคะอ๋อแล้วก็เขาได้มีการกำหนดให้แล้วเนาะว่าเราเนี่ยสามารถเข้าเกาหลีได้ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะคะ เขาให้เราเข้าเกาหลีได้ตั้งแต่วันที่ 24 จนถึง 31 สิงหานะคะ ประมาณนี้ เราก็คิดว่าอาจจะไปประมาณวันที่ 25 เนาะ เพราะว่า วีซ่าเราน่าจะเสร็จตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีวันที่ไปยื่นวีซ่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เราไปเอาเอกสารมาแล้วนะคะ วันนี้เราไปรับเอกสารที่แจ้งวัฒนะ แล้วก็ไปที่มหาลัยมานะคะไปเอาเอกสารมา ตอนนี้ก็ได้เอกสารครบแล้วนะคะ เตรียมที่จะยื่นวีซ่าในวันพรุ่งนี้แล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่จะต้องไปเรียนภาษาก่อน 1 ปีเนาะก็จะต้องยื่นเป็นวีซ่านักเรียนภาษาเนาะหรือว่าวีซ่า D4 นะคะซึ่งเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับการยื่นวีซ่า D4 ไปแล้วเนาะอาจจะไปดูย้อนดูคลิปนั้นได้นะคะ หรือว่าเข้าไปดูในเว็บสถานทูตเลยก็ได้เนาะน่าจะเป็นข้อมูลที่อัปเดตกว่านะคะ ส่วนตัวเรานะคะเราเว้นการเรียนภาษา 1 ปีเนาะก็คือสามารถเข้าเรียนในระดับปริญญาโทได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะยื่นเป็นวีซ่านักเรียนปโทเนาะก็จะเป็นวีซ่า D2-3 นะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ1เลยคือเป็นแบบฟอร์มการสมัครวีซ่านะคะเป็นหน้าตาแบบนี้สามารถไปโหลดได้จากเว็บสถานทูตนะคะ โหลดมาแล้วก็กรอกไปก่อนได้เลยเนาะมีอยู่ประมาณ 5 หน้านะคะ เขียนไปก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมีในส่วนของสำเนาพาสปอร์ตค่ะสำเนาพาสปอร์ตแล้วก็พาสปอร์ตเล่มจริงนะคะ ก็เอาไปด้วยนะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของใบคัดประวัติหนังสือเดินทางนะคะ ที่เราไปเอามาวันนี้นั่นแหละเนาะก็คือไปขอได้ที่กรมการกงสุลนะคะ ที่แจ้งวัฒนะ ไปขอไว้ก่อนเนาะแล้วก็จะต้องใช้เวลาประมาณ 3-5 วันนะคะ ถึงจะสามารถเข้าไปรับเอกสารได้เนาะต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของใบจบกับใบเกรดเนาะอันนี้เราก็ไปขอที่มหาลัยมานะคะ ก็เพิ่งเข้าไปรับมาวันนี้เหมือนกันเนาะแบบนี้นะคะ ขอออกมาเป็นฉบับภาษาอังกฤษทั้ง 2 อันเลยเนาะใช้เป็นเอกสารตัวจริงนะคะ เป็นแบบต้นฉบับที่แบบขอออกมาเลย แล้วก็ไม่ต้องเอาไปรับรองนะคะ สามารถใช้ต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยยื่นได้เลยเนาะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของเอกสารที่ทางเกาหลีจะส่งมาให้เราเนาะเอกสารที่เกาหลีจะส่งเอกสารที่ทางเกาหลีจะส่งมาให้เรานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวเนาะ1คือเป็นเอกสารที่ NIIED จะเป็นคนส่งให้ ส่วนอีก 2 ตัวนะคะ จะเป็นเอกสารที่มหาลัยจะเป็นคนส่งให้นะคะ ก็จะมี3แผ่นนะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็ส่งมาให้ทางเมลเนาะเราก็ปริ้นแล้วก็เอามายื่นได้เลยเนาะแล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นในส่วนของผลตรวจวัณโรคนะคะผลตรวจวัณโรคปอดนั่นเองนะคะ ไปตรวจได้ที่โรงพยาบาลที่ทางสถานทูตกำหนดได้เลย เราไปตรวจที่โรงพยาบาลบางนา1มานะคะ ราคาอยู่ที่ 650 บาทเนาะใช้เวลาตรวจไม่นานนะคะ เอกสารทั้งหมดนะคะที่ใช้เนาะก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เนาะเราไม่ต้องใช้ statement นะคะ เพราะว่าดูในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย NIIED จะเป็นคนออกให้ เพราะนั้น ถ้าเป็นเด็กทุนเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ statement เนาะแต่ถ้าสำหรับใครที่โอเคแบบไปเองเนาะไปได้ทุนตัวเองอย่างนี้ก็จะต้องมีในส่วนของ statement อีกเนาะแล้วถ้าเกิดว่าบัญชีธนาคารนั้นๆที่ใช้เนี่ยเป็นของคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องมีเอกสารมายืนยันความสัมพันธ์อะไรพวกนั้นอีกเพิ่มเติมอีกเนาะแต่ว่าในส่วนของเด็กทุนตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้นะคะ